สมาย101 วันนี้คำถามจะมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ
หลังจากการทำสไมล์จะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างครับ
หลังจากการทำสมายข้อแรกเลยที่เราเจอก็คือตาแห้ง แล้วก็การมองเห็นยังไม่ค่อยชัดใช้เวลาในการหายของแผล นอกเหนือจากนั้นเวลาเราดูคอมพิวเตอร์ เราก็อาจจะรู้สึกว่ามีความจ้าของแสงนะคะซึ่งถ้าเราค่อยๆใช้ยารักษาให้ดี ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อน้ำตาเทียม แผลก็จะค่อยๆหายตามธรรมชาติแล้วค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ นอกเหนือจากนั้นในวันแรกอาจจะเห็นฝ้าหมอกได้ ซึ่งประมาณ 4 วันหมอกนั้นจะหายไปนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะยังมีเรื่องของการแกว่งของการมองเห็นค่าสายตา ซึ่งอาการนี้ก็จะอยู่กับเราประมาณ 6 สัปดาห์ตาถึงจะนิ่งขึ้น และนี่ก็คือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้หลังการทำสมายค่ะ ตาแห้ง การแกว่งของการมองเห็น ความยังไม่คมชัด การมองใกล้ยังไม่ชัดนะคะ
แล้วต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างครับ
การดูแลตัวเองหลังทำ Relex Smile ไม่ยากอะไร คืนแรกนอนมากๆ ถ้าช่วงไหนที่ตื่นขึ้นมาก็ให้หยอดน้ำตาเทียม เพื่อทำให้ฝ้าหมอกน้อยลงนะคะ วันแรกมาตรวจแผลก่อนที่ศูนย์เลสิกนะคะ เมื่อแผลเรียบร้อยดีก็เริ่มรักษาโดยการหยอดยา เลี่ยงน้ำแล้วก็ขยันหยอดน้ำตาเทียม เราจะดูเรื่องของการติดเชื้อภายใน 7 วัน ถ้าไม่มีการติดเชื้อ เราก็จะให้ล้างหน้าสระผมโดนน้ำได้ แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรได้ตามปกติทุกอย่าง รวมทั้งการออกกำลังกายที่เหงื่อเข้าตาได้และว่ายน้ำจะสังเกตว่าวิธีนี้ว่ายน้ำได้เร็วนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆรอค่ะ ค่อยๆรอดูค่าสายตา ซึ่งในกรณีที่เราจะรู้ว่าคนนี้ต้องเติมเลเซอร์หรือ touch up หรือเปล่า เราต้องรอถึง 6 เดือนค่ะ
ต้องพักฟื้นนานแค่ไหนหลังทำสไมล์
การพักฟื้นหลังทำ Relex Smile อาจจะใช้เวลาเพียง 2-3 วัน แต่จริงๆแล้วในวันรุ่งขึ้นหลังการทำนะคะ ก็สามารถใช้ตาได้ แต่อาจจะไม่หนักหน่วงนัก คือค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆใช้ ค่อยๆทำ การขับรถก็ขับได้เลยนะคะ ใช้ชีวิตได้เลยค่ะ วันแรกเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่ไม่ค่อยสะอาด แต่เมื่อแผลค่อยๆหาย เราหยอดตาได้ดีรักษาแผลได้ดี การมองเห็นก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาในทุกครั้งที่มาพบหมอนะคะ
มีความเสี่ยงอะไรบ้างครับในการทำสไมล์
ในการทำสมายก็จะมีความเสี่ยงแน่นอนค่ะ ตาแห้งกับเห็นแสงฟุ้ง หรือว่าแสงจ้าในเวลากลางคืน ซึ่งทุกอาการนี้จะดีขึ้นตามเวลา แสงฟุ้งในช่วงแรกจะดีขึ้นภายใน 4-5 วัน การมองเห็นที่ใกล้ไม่ชัด หรือแสงจ้าก็อาจจะรอถึง 3 เดือนให้ได้ จะเห็นว่าหัตถการของ Relex Smile เหมาะกับคนที่ใจไม่ร้อนมากนัก และก็เข้าใจการหายของแผลตามธรรมชาติ ถ้าคุณสามารถเข้าใจได้ การทำสมายก็จะทำให้เกิดผลดีได้ค่ะ สมาย101 เป็นซีรีส์ที่นำมาเพื่อที่จะทำให้คนที่ไม่รู้จักสมายเลย มาทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักสมายมากขึ้น หมอหวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นประโยชน์และทำให้คุณเข้าใจสมายมากขึ้นนะคะ